สวัสดีครับ วันนี้จะพามาดู mu-X นะครับ ตัวใหม่นะครับ สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ อ่า อันนี้คันนี้มาติดเครื่องเสียงนะครับ เดี๋ยวรอดู อี พี สองนะครับ ชุดเครื่องเสียงนะครับ แล้วก็แต่วันนี้จะมาให้เพื่อนๆดูแบ่งปันกันครับ ความรู้นะฮะ เพราะว่าผมก็นั่งดูใน YouTube เหมือนกัน ตอนรื้อหน้าปัดเนี่ย ไม่เห็นเหมือนกันนะครับ ไม่มีใครรื้อรุ่นนี้เลยนะ ส่วนใหญ่ก็จะใช้วิธีปลดล็อก แล้วก็ใช้จอ MirrorLink นะ แต่นี้พอดีลูกค้าจะเปลี่ยนจอไปใช้ Android แท้ๆเลยนะ เพราะว่าจะปรับปรุงเรื่องเครื่องเสียงด้วยนะ อันนี้เราจะมาให้ดูเรื่องการถอดหน้ากาก รุ่นที่เป็นจอ เก้านิ้วนะครับ ตัวท็อปนะครับ ดูโทนสีนะครับ ตัวนี้จะเป็นสีสีทองนะฮะจะเป็นตัวท็อปของ หนึ่งจุดเก้า นะครับ ก็เพื่อนๆ ถ้าจะรื้อนะครับ ต้องมีข้อระวังอย่างมากเลยนะครับ เดี๋ยวผมอันนี้ผมแกะออกมาแล้ว นี่นะครับ อันนี้จะเป็น จอเก้านิ้วนะฮะที่มาจากโรงงานนะครับ อันนี้ลูกค้าอยากจะเปลี่ยน ตอนนี้ ผมจะให้ดูว่า เอ่อรุ่นนี้มันจะต้องแกะมาทั้งหน้ากากเลยนะครับ ใช้หน้ากากท่อนใหญ่อย่างนี้เลยนะครับ ก็ถ้าเริ่มต้นเลยนะครับ เพื่อนๆเพื่อนๆก็เริ่มต้นจากแกะ คิ้วนะฮะคิ้วที่อยู่ตรง อ่านี่ครับ แกะท่อนนี้ก่อนที่อยู่ตรงนี้นะครับ แกะมาเลยไม่มีน็อตนะครับ แกะตรงนี้มอนขั้นแรกหนึ่งชิ้นโป๊ะเลยนะครับ พอแกะเสร็จแล้วนะฮะ แกะชิ้นสีทองตรงนี้นะครับ ชิ้นสีทองนี่ห้ามงัดเด็ดขาดนะครับ ชิ้นสีทองเนี่ย ห้ามงัดเด็ดขาดนะครับ มีน็อตซ่อนอยู่ข้างในนะครับ มีน็อตซ่อนอยู่ข้างใน ใครจะเผลอไปงัดเหมือน อ่าตัว ดีแม็ก ไม่ได้นะครับ มีน็อตซ่อนอยู่ตรงนี้ แต่ว่าเหมือนวิศวกรเขาออกแบบมาไม่ดีนะฮะ ออกแบบมาพลาดหรือไม่แน่ใจนะ คือว่าเราจะต้องแงะอันนี้ขึ้นมาแบบ เยอะมากๆ ตัวนี้จะเป็นกิ๊บสีสีเขียวนะครับ สีเขียวที่ผมก็ถอดไม่ได้นะครับ คือคือมันห้ามถอดอ่ะเพียงแต่ว่าต้องต้องแงะให้มันเพเยอออกมาเยอะๆนะครับ มันจะเป็นกิ๊บสีเขียว เดี๋ยวผมให้ดูที นี่ฮะ มันจะเป็นกิ๊บสีเขียวว่าตรงนี้เป็นพลาสติก เนี่ยฮะ เป็นกิ๊บสีเขียวสองตัว ตรงเนี้ยแงะได้ต้องแงะให้อ้าอย่างนี้เลยนะครับ เนี่ยต้องแงะแรงๆอย่างนี้เลยนะฮะ ทำไมต้องแงะใช่ไหมครับ นี่ มันจะมา ไอมันมาขบไอไอไอแผงหน้าจออันนี้ นี่เนี่ย เนี่ยต้องแงะให้ให้มันอ้าขึ้นมา แต่ก็ระวังจะแตกอีก เพราะว่า นับจากตรงนี้มานะครับ มาถึงตรงนี้มีน็อตอยู่ใต้นี้ เนี่ย เนี่ยน็อตอยู่ตำแหน่งตรงนี้เลยนะครับ คือถ้าเพื่อนๆแงะหักแงะแรงมากตรงนี้มันจะแตกทันทีเลยนะครับ ก็ จะยุ่งเลยนะครับ จะยุ่งมากๆเลยทีเนี้ย เพราะว่ามันต้องแงะ ง้างไอ้ไอ้ชิ้นนั้นนะเพราะมันมันมาทับไอ้ตรงนี้เห็นไหมครับเพื่อนๆ มันมาทับตรงนี้ แล้วก็ไอ้ตรงนี้มันจะเป็นติ่งตรงเนี้ย คือผมไม่รู้ว่าวิศวกรมันออกแบบรถยังไงนะ คือ เราจะเอาหน้ากากนี้ออกปุ๊บแต่มันเอาออกไม่ได้อ่ะเราจะเราจะดึงหน้ากากนี้ออกมาใช่ไหมฮะ มันจะมาติดไอ้ติ่งนี่ติดไอ้คิ้วนี่เราก็ต้องแง้มคิ้วนี้ออกแต่ไอ้คิ้วนี้ถอดไม่ได้มีน็อต มีน็อตเนี่ยเต็มเลยจะเพื่อนๆอย่าไปดึงนะครับแตกแน่นอน นะครับ ก็ต้องแง้มให้มันอาอาแบบระวังสุดๆอ่ะแล้วก็เอาอันนี้ออกเนี่ยมาให้ผมตรงนี้พ้นครับแล้วที่เหลือนะ แอร์อยู่อย่างนี้นะครับแอร์เอาไว้อย่างนี้แล้วก็จะดึงเลาะดึงจาก ให้มันเหลือเป็นชิ้นนี้นะครับเพราะที่เหลือจะเป็นกิ๊บทั้งหมดแต่แน่นมากแต่ต้องระวังอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าตรงจอเนี่ยมันจะเป็นสายแพรนะฮะถ้างัดแรงเกินไปเนี่ยมันจะทำให้แพรตรงนี้ขาดนะ แพรจะเป็นสายแพรเนี่ยมันจะมีเป๊กเยอะเห็นไหมฮะเพื่อนๆนี่ครับเป๊กเป๊กเป็นตับอ่ะ นี่นี่ครับเป็นตับเลย เนี่ยเต็มไปหมดเลยนะครับเนี่ยข้างบนเนี่ยเป็นเป็นกิ๊บไปหมดเลยนะครับเนี่ย มันจะแน่นแบบอภิมหาแน่นนะครับเพื่อนๆต้องระวังแล้วก็ออกแรงดีๆหน่อย ออกแรงแบบพอดีพอดีมือทำสองคนนะครับ ตรงนี้ไม่ต้องถอดอะไรไม่ต้องงัดอะไรนะครับ เอามือดึงจากชายล่างเนี่ยขึ้นมานะครับเนี่ย เนี่ยผมเมื่อกี้ผมจะผมกะจะถ่ายตอนที่ผมกำลังงัดนะโอ้แต่มันดูน่ากลัวมาก บอกตรงเลยครับเจ้าของรถไม่ต้องดูครับ เจ้าของรถไม่ต้องดูคลิปหมายความไม่ต้องดูตอนรื้อ ไปนั่งดูในบ้านในร้านเลยครับเพราะว่าดึงแรงมาก เนี่ย มันจะดึงตรงนี้นะครับ มือสอดเข้าไปตรงใต้ใต้แอร์เนี่ยครับสอดปุ๊บ ฮะแล้วก็ ตรงนี้มันจะสอดเข้าไปเอามือสอดได้อย่างเดียวห้ามเอาอะไรงัดนะงัดก็ อาจจะแตกเนี่ยผมเตรียมเอาพลาสติกมายอมต้องเราต้องลอมเจ็บมือไม่งั้นไม่ออกแน่นอนครับ มันงัดสองด้านตรงนี้มันจะตรงนี้จะออกง่ายเพราะว่า ตรงนี้มันจะมีเอาไว้มีจุดให้เราง้างใช่ไหมครับเนี่ยเอามือสอดไปก็ออกแล้วออกแล้วเพราะมันก็เหลือตรงนี้มันจะไม่ยากตรงนี้เพราะว่ามันขบกันอยู่นะ แล้วก็ตรงนี้ เอามือสอดเข้าไปใต้นี้ก่อนนะครับ ถ้าเพื่อนๆเอา เอาที่งัดพลาสติกอะ สำเร็จอะแทงเข้าไปเนี่ยไม่ออกนะครับไม่ออกเพราะว่าตรงนี้มีกิ๊บเนี่ยครับหนึ่งสอง สาม สี่ตัวครับ โคตรน่ากลัวเวลาดึงอะ แล้วก็มีตรงกลางอีกนี่ครับ นับเป็นกิ๊บไปนะครับ ก็ดูแนวทางในการดึงเอานะครับไม่งั้นเดี๋ยวก็เพื่อนๆถ้ายังไม่เคยรื้อหรือรื้อแล้วก็แล้วแล้วไปแต่ถ้าเพื่อนๆที่ยังไม่ได้รื้อก็ถ้าดูคลิปนี้ก็ดูจากตำแหน่งกิ๊บนะครับแล้วก็เพื่อนๆจะดึงตรงไหนก็ข้อควรระวังอย่างเดียวคือว่าห้ามถอดไอ้คิ้วสีทองนี้ออกเด็ดขาดนะครับ ห้ามห้ามงัดนะห้ามดึงออกมันมีน็อตนะแล้วก็ตรงนี้จะเป็นตรงเนี้ยเวลาถอดต้องเพเยออันนี้ขึ้นมาเยอะๆเนี่ย เพเยออย่างเงี้ยนะครับเนี่ยเนี่ยเพเยออย่างเงี้ย แล้วก็งัดฉายล่างออกต้องทำสองคนนะครับ แล้วก็ด้านซ้ายก็จะเริ่มจากกิ๊บตรงนี้นะเพื่อนๆดูไปนะครับ อ่านี่ครับตรงนี้จะติดตรงนี้สองตัวนะครับหนึ่งสองแล้วครับสามนะ สี่นะห้า หกนะครับ อันนี้ก็คือด้านข้างหกตัวครับแล้วไปโดนแกะด้านกลางก็จะมีตำแหน่งตรงนี้ เจ็ด แปด เก้า ตรงนี้นะครับ ด้านหน้านะครับ แล้วก็จะมีตรงกลางของตัวนี้อีก สิบ สิบเอ็ด ตรงนี้นะครับ แล้วก็ด้านข้างก็จะมีตรงนี้จะแงะง่าย ตรงนี้ไม่ต้องดูหรอกครับ ตรงนี้แค่เอามือล้วงเนี่ยมันออกแล้ว แต่มันจะมาครบตรงนี้แค่นั้นเองอ่ะ ก็เอามาฝากเพื่อนๆเพื่อนช่างนะครับ เพื่อนช่างดีกว่า เพราะลูกค้าห้ามรื้อเด็ดขาดพังแน่นอน ลูกค้าซื้อจอไป ติดตั้งเอง เรียบร้อยแน่นอน แตกแน่นอนนะฮะ พังแน่ก็ถ้าเป็นร้านก็ระวังกันนิดนึงนะครับ ก็เอามาให้เพื่อนๆดูที่เป็นเพื่อนช่างด้วยกันนะครับ โอเคก็ ฝากกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนทางช่อง YouTube ไปด้วยนะครับ เผื่อว่ามีคันไหนที่อ่าแกะถอดยากๆที่ผมเจอก่อนผมจะมาลงใน YouTube ให้เพื่อนๆดูนะครับ ส่วนอันนี้เดี๋ยวติดตั้งเสร็จเดี๋ยวจะมาให้ดูว่าเรื่องปลั๊ก อ่าเรื่องปลั๊กแปลงณวันนี้นะครับ วันนี้วันที่ที่ผมทำเนี่ย วันเนี้ยที่ทำคลิปเนี่ย อ่าระบบกล้องถอยนะครับ ของของรถรุ่นนี้ที่เป็นตัวท็อปเนี่ย เวลาเลี้ยวพวงมาลัยเส้นมันจะโค้งอ่าเส้นมันจะโค้งตาม ฟังก์ชันนั้นจะหายไปเท่าที่ผมรู้นะ ตอนนี้ผมยังไม่ได้ทำนะเท่าที่ผมรู้ฟังก์ชันนั้นจะหายไป อย่างเดียวนะครับ แล้วก็พวกชุด ดี วี ดี พวกนี้จะทำให้มันใช้งานไม่ได้แล้วนะครับอ่าก็จะไม่ได้ก็ถ้าเป็นลูกค้าดูอยู่ก็ ทำใจไว้ ถ้าอยากได้ Android แท้ก็ต้องเปลี่ยนจอ แต่ถ้าถามว่า ตัวเนี้ย ตอนนี้ที่ผมมีข้อมูลอยู่นะ ไม่แน่ใจว่ามันได้หรือยังนะครับ อ่ามันยังไม่มี มันยังทำระบบ Android Box ไม่ได้นะครับ เพราะว่ามันไม่มี เอช ดี เอ็ม ไอ ถ้าเป็นยี่ห้ออื่นมันมีพอร์ต เอช ดี เอ็ม ไอ มา มันจะเอา Android Box ไปไปเสียบแล้วก็เปิดฟังก์ชัน CarPlay อย่างเงี้ย หรือจะทำเป็นระบบ CarPlay หรืออะไรเงี้ย มันได้หมดแต่ตัวนี้ไม่ไม่มีนะครับ เท่าที่ผม ผมดูดูอยู่เนี่ย แล้วก็ถามข้อมูลจากเพื่อนช่างด้วยกันเนี่ย ก็ยังไม่ได้นะครับ ถ้าอยากได้ Android ก็คือมีอย่างเดียวคืออยากได้ Android แท้ๆเนี่ย มีอย่างเดียวก็คือเปลี่ยนจอเป็น Android แท้ไป แต่ถ้าไม่อยากได้ Android ก็ รุ่นนี้มันจะมีระบบ Mirror Link ของอ่ารองรับระบบ Mirror Link ของตัวพวกตระกูล Android นะครับ เป็น Mirror Link นะครับ แต่ว่าต้องปลดล็อกก่อนนะ ส่วนการปลดล็อกเนี่ยมันไม่ต้องถอดหน้าจออย่างนี้นะครับ ต้องใช้วิธีเนี่ยคือไปดึง เอามือล้วงจากเก๊ะนี่ไปถ้าดูเพื่อนๆดูใน YouTube มันมีอยู่หลายเจ้าอยู่แล้ว มือล้วงเข้าไปแล้วก็ไปดึงปลั๊กอันเนี้ย ส่วนหน้ากากเสริมนะครับไอ้ก็ถ้าเป็นตรงรุ่นเลยก็จะเป็นดำเงานะดำเงาก็จะเหมือนตัวนี้เลยนะ แต่ว่ามันมีสองรุ่นนะครับเพื่อนๆอาจจะเอาสีดำด้านมาใส่นะ แต่ถ้าเป็นตรงรุ่นของ mu-X เลยเนี่ยจะต้องเป็นดำเงานะ ใส่ไปปุ๊บมันจะเป็นสีเดียวกันนะอย่างนี้ครับ เป็นสีเดียวกัน แต่ว่าก็จะไม่มีคิ้วอันนี้นะครับนี่ครับ คิ้วเงาเงานี่จะไม่มีณวันนี้ที่ผมทำเนี่ยยังไม่มีนะครับก็จะมีแค่ดำเงากับดำด้านนะครับดำด้านโอเคตอนนี้เรามาเทสระบบแล้วนะครับก็คืออันนี้จอใหม่นะจอที่จะเปลี่ยนใหม่ก็ตัวนี้จะเป็น เป็นที่อ่าเป็นแรมสี่ตัวที่เน้นคุณภาพเสียงนะครับตัวนี้จะเป็น อ่าชิปประมวลผลเนี่ยจะเป็นยี่ห้อ พี เอ็กซ์ หก นะ พี เอ็กซ์ หก นี้จะขึ้นชื่อเรื่องเสียงดีนะเสียงดี เสียงดีกว่ารุ่นอื่น นะแต่ถ้าเป็นแรมสี่ด้วยกันตัวนี้จะเสียงดีกว่านะฮะก็อันนี้จะตัวนี้จะเน้นเรื่องคุณภาพเสียงครับอันนี้เราจะมาดูเรื่องอ่าฝากเพื่อนๆดูเรื่องอ่า เพื่อนช่างนะครับเรื่องเดี๋ยวเดี๋ยวจะถามอีก <laughs> เคยโทรมาถามเรื่องพวก จี แปด ผมก็ ไม่ได้ลงรายละเอียดเยอะไม่คิดว่าจะมีคนดูนะก็อันนี้ อ่า ปลั๊กนะครับปลั๊กใช้กับตัว สองพัน สิบสอง ได้ All New นะครับใช้กับ All New ได้นะครับตัวปลั๊กนี้ใช้ได้เลยก็คือหมายความว่าพวกชุด control พวงมาลัยนี่คืออันเดียวกันเลยนะครับไม่ต้องเปลี่ยน แต่ถ้าเป็นสอง สองพันสิบเก้าไม่ใช่นะครับพวก หนึ่งจุดเก้า สองพันสิบเก้า ปลั๊กมันจะเป็นปลั๊กเล็กนะอันนี้จะเป็นถอยหลังไปเป็น สองพัน สิบสอง นะครับ เพียงแล้วแล้วก็ส่วนเรื่องปลั๊กกล้องนะครับปลั๊กกล้องก็ใช้ชุดแปลงนะครับของตัว อ่า mu-X ตัวเก่าหรือไม่ก็ D-Max D-Max สองพันสิบเก้า นะมันจะใช้ปนกันมั่วอยู่นะก็เป็นปลั๊กเขียวนี่นะครับ ก็ใช้ชุดนั้นได้แล้วก็ส่วน ปลั๊กเสาอากาศใช้กันไม่ได้นะครับต้องเป็นของตรงรุ่นของมันเลยนะครับก็เป็น D-Max สองพันยี่สิบ เอามาใช้กันได้นะครับ ก็เป็นของมันเฉพาะเลยไม่ใช้กับตัวเก่าตัวใหม่ไม่ได้แล้วนะครับต้องเป็นของมันเลยนะครับเป็นสองพันยี่สิบ ขึ้นมานะครับใช้ได้นะนอกนั้นก็ใช้งานได้เหมือนเดิมส่วนสาย control อะไรก็ตำแหน่งเดิมก็สองพันสิบเอ็ดครับตำแหน่งเดียวกันเลยไม่ต้องอย่างนี้จะเป็นชุดปลั๊กสำเร็จนะครับอันนี้ไม่ได้เป็นชุดตัดต่อนะครับก็จะใช้งานได้เลย ไม่ต้องไปตัดต่อสายไฟก็เสียบโป๊ะใช้งานได้เลยนะ ดูเรื่องกล้องเรื่องกล้องที่ผมบอกนะครับ กล้องเนี่ยปกติถ้าเป็น mu-X สองพันสิบเอ็ด นะครับรุ่นท็อปเนี่ยมันจะมีเส้นนะอันนี้จะ มันจะมีมีเส้นเส้นมันอยู่ที่จอนะครับไอ้เส้นที่มันเลี้ยวได้นะครับเลี้ยวไปตามพวงมาลัยมันอยู่ในจอนะฮะ อันนี้พอเราใส่ชุดแปลงกล้องมาแล้วเนี่ย เส้นมันจะหายไปทีนี้จอของเพื่อนๆต้องเปิดฟังก์ชันกล้องเอ่อเรื่องลายเส้นได้นะครับ เส้นต่างๆเนี่ยจะต้องเปิดได้นะฮะโอเคเดี๋ยวเราไปลองดูว่าเส้นมาไหมนะฮะ นี่นะครับมันก็จะมีเส้นกะระยะมาอันนี้ของในจอนะเพราะไม่อย่างนั้นถ้าจอมันมีเส้นมาเลยบางทีบางกล้องมันจะมีเส้นมาให้แล้วมันก็จะไปทับกันนะครับตอนนี้ก็จะปิดเปิดได้นะ ส่วนภาพซ้ายขวาถูกไหม ภาพซ้ายขวาผิดนะฮะ อันเนี้ย มันกลับซ้ายกลับขวาอยู่การนี้ต้องเป็นด้านขวาอันนี้ต้องเป็นด้านซ้ายของรถอันนี้มันจอดอยู่นอกรถ นะฮะ อันนี้ผิดอยู่ก็ต้องไปกลับภาพใหม่ อ่าเราไม่กลับภาพใหม่ ก็ไปที่เมื่อกี้นี้ละมั้ง อ่าอย่างเงี้ยถูกแล้วนะครับอย่างเงี้ยไอ้ฟังก์ชันต่างๆพวกนี้ตัวจอเนี่ยจะต้องทำงานได้ด้วยนะครับไม่อ่ามันก็ไอ้ฟังก์ชันแบบที่เราจะกลับกล้องเนี่ยมันไม่ได้ใช้ มันใช้ไม่ได้กับจอทุกตัวนะครับก็เวลาเพื่อนๆจะเปลี่ยนก็ระวังตรงนี้หน่อยนะเวลาจะเปลี่ยนจอใส่รถลูกค้านะหรือลูกค้าที่ ซื้อของมาเองเนี่ยเวลามันใส่แล้วมันใช้ไม่ได้ไปโทษช่างไม่มีฝีมือไปได้นะครับเพราะว่าคุณลูกค้าซื้อมาเนี่ย อ่าคุณลูกค้าไม่รู้ไงว่ามันจะต้องใช้ฟังก์ชันอะไรบ้างนะครับอย่างจอที่อย่างเรามาใส่ที่ร้านเนี่ยเขาก็ดูแลให้ลูกค้าอยู่แล้วนะครับ พวงมาลัยก็ เร่งเสียงได้แล้วนะครับเร่งเสียงได้แล้วก็จะเร่งบวกนี่นะครับ นี่ฮะจะมีตุ่มขึ้นละ บวกแล้วก็ฟังก์ชันพวงมาลัยใช้ได้ปกติ เดี๋ยวลองจริงๆผมยังไม่ได้เสียบอะไรเนาะเดี๋ยวลอง เอฟ เอ็ม ดูนะ เอฟ เอ็ม ก็นี่ครับหักขึ้นได้ หยุดนะหักขึ้นได้แล้วก็ตรงนี้ผมตั้งโหมดเป็นปิดเสียงก็คือมิวเสียงนะส่วนนี้ไม่ได้ตั้งลูกค้าไม่ใช้อยู่แล้วนะก็ส่วนใหญ่ไม่ใช้ผมก็ไม่ตั้งให้นะ ก็จะเนี่ยกดมิวเสียงได้นะครับมิวเสียงปิดเปิดหน้าจอนี่ครับ ก็จะใช้มิวเสียงเอาเห็นเนาะอ่าแล้วก็ตรงนี้จะเป็น อ่าย้ายขึ้นถอยหลังเดินหน้าก็เปรียบเทียบก็เหมือนกับ อ่าเปลี่ยนเพลง เอฟ เอ็ม นะครับแล้วก็นี่เร่งบวกลบใช้งานได้ครบเหมือนเดิมนะครับ รอดู อี พี สองนะครับอันนี้จะมีชุดเครื่องเสียงด้วยนะทำอะไรบ้างนะครับเพราะอันนี้ อันนี้มาให้เพื่อนๆดูเรื่อง การแงะการติดตั้งการไว้สายก่อนนะครับ ก็เดี๋ยวเรายังไม่ได้เก็บงานเนาะเดี๋ยวเราจะเก็บงานให้เรียบร้อยก็ เอาไว้แบ่งปันความรู้กันนะเอาเท่าที่ผมรู้นะผมทำก่อนผมก็จะแชร์ให้เพื่อนๆดูนะเพราะว่าผมไป search ใน YouTube ผมก็ไม่เจอผมก็รื้อไม่เป็นเหมือนกันนะผมก็ไป search ใน YouTube ละแล้วมันไม่มีใครทำมันมีเฉพาะตัวที่ไม่ใช่เป็น อ่า ตัวไม่ใช่เป็นตัวท็อปนะครับที่มันไม่ได้เป็นจอมานะก็ยังไม่มีใคร มาแชร์นะอันนี้ก็ ฝากเพื่อนๆกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยนะครับ คลิปนี้ไปแล้วสวัสดีครับ